สวัสดีครับผมเป้วิศวะกระบะมือสองนะครับ วันนี้มีกระบะนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ สภาพนี้ยังไม่ได้เก็บไม่ได้ล้างไม่สปาเพิ่งถ่ายเลยนะครับ ถ่ายให้ได้เห็นก่อนใครเลยนะครับเพิ่งเข้านะครับเพิ่งเข้ามาเลยนะครับนี่รถนะครับบอกเลย คิว ซี แล้วนะครับ อนุมัติได้เลยผ่านแล้วนะครับรถคันนี้นะครับอยู่เหลือเก็บรายละเอียดนิดนึงนะครับ ให้ได้ดูให้ได้ดูให้ได้เห็นก่อนนะครับ นี่เอกสารอยู่กับมือผมแล้วนะครับ บอกเลยว่าคันนี้สภาพกริบเอกสารตรงกับในเล่มตรงกับตัวรถด้วยนะครับ โอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รับประกันให้เลยว่าไม่ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ บอกเลยว่าสีเดิมทั้งคันเครื่องเดิมนะครับ สีเดิมไม่มีกับสีไม่มีตัดต่อตัวรถเล่มโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เลขฟงเลขเฟรมอยู่ครบเดี๋ยวพาไปดูนะครับ ดูเลยนะครับเชื้อเพลิงดีเซล หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้า สี่สูบนะครับ ทะเบียน สองสี่แปดสี่ คันนี้เลยนะครับ ตรงทุกอย่างนะครับ ใครได้กระบะนะครับเดิมๆเอาไปใช้งานยาวๆผมแนะนำคันนี้นะครับ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ รถหน่วยงานนะครับอยากได้ทักมาโทรมาเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ บอกเลยว่าทำสัญญาได้ทั่วประเทศทั่วไทยนะครับ ทำสัญญาได้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีของแถมให้เพียบนะครับบัตรเติมน้ำมันเอ่ยคิ้วกันศาสตร์ฟรีต่างๆ ผมแถมไม่ได้หมดเลยนะครับ กล้องนะครับกล้องหน้าหลังอะไรอย่างนี้อยากได้ตัวไหนเลือกเอานะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเลือกเอานะครับ ทักมาโทรมาได้เลยนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ตัวไฟหน้าของเขาที่กระพริบอยู่แบบนี้นะครับ ที่กระพริบอยู่นะครับ ได้มาสภาพเดิมๆนะครับ เป็น multi-reflector ไฟเลี้ยวซ้ายขวาเป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับกระจังหน้าเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับ แบบนี้เลย ตัดหมอกไฟตัดหมอกก็มีให้ครบนะครับ สีสันผิวพรรณนะครับ สภาพเดิมกริบนะครับ สีเดิมเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นสีที่อมตะดูแลรักษาง่าย ได้กับฝากระโปรงเดิมๆนะครับ กระจกเดิมไม่แตกไม่ร้าวนะครับ รถสวยเดิมเลยนะครับ รถเพิ่งเข้านะครับ สภาพนี้นะครับเนี่ยยังมีเก็บงานนิดนึงเนี่ยนี่ยังมีเก็บงานนะครับนี่มีสีหลุดนิดหน่อยนะครับนี่ อ่ะแค่นี้นะครับไฟตัดหมอกอ่า แม็กและยางนะครับ ยางปียี่สิบสามยางปีใหม่แม็กอัลลอยขอบสิบเจ็ดนะครับ ล้อหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ ระบบเบรก เอ บี เอส มีมาให้ครบนะครับ เรื่อง safety บอกเลยค่ายโตโยต้าไม่เป็นรองใครแน่นอนนะครับส่วนรับผงล้อต่างๆ สภาพเดิมกริบนะครับนี่สภาพเดิมๆนะครับ บอกเลยว่าเดี๋ยวล้างแล้วมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกรอบนะจำไม่ได้แน่นอนเพราะบอกเลยว่างามกว่านี้เยอะนะครับ เหมือนนางฟ้าเลยสภาพนี้นะครับ ให้มองจากมุม สี่สิบห้า มองไกลให้เห็นความสวยความหล่อของรถเขานะครับนี่เป็นไงครับ สวยน่าใช้ได้ตัวยกสูงเพียเนอร์ด้วยนะครับ ผมบอกเลยนะครับว่า จะใส่แคริบอยก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะครับ ถอดได้นะ ถ้าไม่ใส่ก็บอกได้นะครับ จัดให้ได้เลยนะครับ สวยจริง น่าใช้เป็นรถนิยมขายดีอันดับหนึ่งนะครับ และผมจะพาดูอย่าพาดูตัวเลขเฟรมเลขเฟรมว่าตรงไหมนะครับ ซื้อได้หรือเปล่าจะพาดูนะครับ กระบะนะครับ ผมขายกระบะเป็นหลักนะ บอกเลยว่าชำนาญการเรื่องรถมือสองนะครับ ดูรถเป็นตะกี้ลงให้ลูกค้าได้ เชื่อถือได้ไว้ใจได้ครับ ผมเป้วิศวะกระบะมือสองนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นโครเมียมไฟเลี้ยวนี่ครับ ไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี แบบนี้กระพริบสวยๆ เงาๆฉ่ำๆนะครับ ฟิล์มรอบคันติดมาให้ครบนะครับ เดี๋ยวเอาไปร้านสปาบอกเลยสวยกว่านี้นะครับ ลูกพ่อนะครับ ใครได้เป็นเจ้าของนะบอกเลยว่าคุ้มแน่นอนนะครับสี่ประตูนะครับคันนี้กระจกเดิมนะครับ มีระบบออโต้ลามให้ด้วยครบเลยนะครับ แล้วก็หูจับเป็นโครเมียมนะครับ เป็นโครเมียมนะอ่าคันนี้สภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับ และให้มองนะครับ บันไดข้างบันไดเหยียบเป็นดำด้านกันลื่นอย่างดีมีมาให้ครบนะครับ รถสภาพเดิมนะครับขอขอบอกเลยว่ารถเนี่ยการันตีให้เลยไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ มีริ้วรอยเป็นปกตินะครับอ่าด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายเดิมๆแดงๆใสๆไฟเบรกไฟถอยอยู่ครบนะครับกันชนท้ายมีมาให้ครบเรียบร้อยเดิมแท้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว E เครื่อง สองพันสี่ร้อย ซีซี มีโหมดการขี่ให้ถึง สอง โหมดนะครับ บอกเลยว่าโหมดการขี่ สอง โหมดนะครับ เป็นโหมด Eco และโหมด Power บอกเลยว่าโหมด Eco คือโหมดประหยัดน้ำมัน และโหมด Power คือโหมดสปอร์ตนั่นเองนะครับใต้ท้องต่างๆ บอกเลยว่าเป้เช็คให้หมดแล้วนะครับ ลอง test ได้ลองขับมาจากอ่าที่ว่าจากลานจากลานแล้วนะครับ สภาพเดิมกริบเลยนะครับ และคันนี้นะครับนี่ยางอะไรอยู่ครบลูกมงลูกหมากเดิมแท้เลย ตัวนี้นะครับเป็นตัว E เนาะแล้วดูกันมาดูแคลิบอยกันนะครับ สภาพด้านในเป็นยังไงนะครับอึ๊บอ่ะให้ดูก่อนนะมีคราบฝุ่นคราบฝุ่นปกตินะครับ แต่นี่ไม่จุดสำคัญอะไรนะครับ จุดสำคัญที่ควรดูนะครับ ก็ในเรื่องของที่จะดูนะครับ สีสันผิวพรรณนะครับรถเป็นยังไงอ่ามาดูกัน ดูเลขฟงเลขเฟรมนะครับสำคัญสุดคือดูเลขเฟรมรถนะครับ เดิมไหมตรงไหมมาดูกันนะครับเลขเฟรมนะครับ เอ็ม อาร์ ศูนย์ เจ บี แปด ดี ดี สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม เก้า ห้า เจ็ด สี่ อ่ะมาดูกันตรงไหมนะครับ นี่เอกสารอยู่นี่ครับ เอ็ม บี ศูนย์ เจ บี ดี สี่ ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม เก้า ห้า เจ็ด สี่ ตรงทุกอย่างนะครับ นี่ตรงนะครับ แบบนี้ก็ซื้อได้นะครับอ่ะไปดูจุดต่อไปนะครับอย่าพลาดเช็คทุกจุดแบบละเอียดก่อนนะครับ
ประเทศไทย
ภายในนะครับนี่เป็นเบาะผ้านะครับเป็นเบาะผ้านะครับอ่า
นี้ธนาคารพาณิชย์ยังมีหน่วยงานที่กำกับและให้ความรู้ความเชี่ยวชาญในด้านระเบียบและการปฏิบัติการของทั้งประเทศไทยและต่างประเทศรวมถึงฐานข้อมูลของบุคคล
สภาพรถสวยกริบเลยนะครับ เดี๋ยวร้านสปาบอกเลยสวยกว่านี้แน่นอนนะครับ พลังมีแขนที่วางกระดงกระน้ำมีให้นะครับ
ตลอดทั้ง ที่มีความเสี่ยงสูงที่
กว้างนั่งสบายนะครับโครงสร้างเดิมนะครับ
รายชื่อ ในรายการที่ห้ามนำเข้าสู่ธนาคาร
ที่แขวนคงแขวนของกระเป๋าจิงโจ้อยู่ครบนะครับโครงสร้างรถสภาพเดิมนะครับนี่เดิมๆเลย
ซึ่งแต่ละธนาคารได้ดำเนินการปรับปรุงข้อมูลและแนวทางการปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง
นะครับ
ทั้งนี้ธนาคารพาณิชย์ของประเทศไทยและโยเทศได้สนับสนุนการจัดซื้ออาวุธและสรรพาวุธกับองค์กรการทหารของเมียนมา
เดิมๆนะครับ เป็นโนเปตาโครงสร้างเนี่ยเดิมแท้อยู่แล้วนะครับนี่เดิมๆนะครับ เดิมนะครับ
รวมถึงให้ความสำคัญต่อการ
เดิมๆใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับลำโพงสี่ดอกรอบคันนะครับ
ไปใช้ละเมิดสิทธิมนุษยชน
ขออนุญาต
กฤษราวิวัฒน์รายงาน
แป๊บหนึ่งนะครับ เบาเสียงนิดหนึ่งอ่า เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบนะครับพวงมาลัยสามก้านตัว ยู รับสายวางสายได้บันทึกเสียงเพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดปรับโหมดได้นะครับกุญแจได้มานะครับ ก็เป็นตัวกุญแจไขแบบนี้นะครับอ่า แล้วก็เดี๋ยวลองนะครับ เดี๋ยวลองเปิดปุ๊บนะครับนี่ใช้โหมดแบตอยู่นะ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้ครบทุกอย่างใช้ปกตินะครับ แอร์ปรับได้ low high medium แล้วก็ high นะครับเอ้ย low high เนาะปรับได้สี่ระดับนะครับเกียร์ออโต้นะครับ โหมดการขี่สองโหมด Eco และ Power นะครับอ่ามีให้สองโหมดเลยนะครับ ได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะครับเอกสารตรงกันในเล่มแน่นอนเดี๋ยวพาไปดูจุดต่อไปนะครับพัดลมพัดลมอยู่ครบนะครับ อ่ะต่อไปไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับไปไปดูกันนะครับกระจกก็ตัวนี้ก็พับได้เนาะพับได้ไฟฟ้านะครับ central lock มีให้นะครับขับเกินยี่สิบนะครับมันจะปรับ อ่าเรียกว่า central lock มันจะล็อกให้ auto เลยนะครับ โครงสร้างรถเดิมนะครับหัวหนงหัวน็อตเดิมๆนะครับนี่ เดิมๆนะครับสภาพเดิมกริบเลยนะครับ รถสภาพเดิมนะครับเนี่ยโครงสร้างเดิมแท้นะครับเดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันนะครับคือฝากระโปรงเป็นยังไงอ่ะไปดูกันนะครับมาดูกันเลยนะครับรถสภาพเดิมแน่นอนนะครับรถต้องเดิมแบบนี้นะครับ อ่ะให้ดูนะครับนี่ฝากระโปรงเดิมนะมีคราบฝุ่นคราบฝุ่นนะครับล้างสปาบอกเลยเงาวับเลยนะครับนี่เครื่องนะครับคันนี้ก็น่าจะไม่ค่อยล้างเนาะนี่ให้เห็นเลยฟงฝุ่นนะครับแต่จุดสำคัญที่คนดูนะครับไม่ดูตรงนี้นะครับ ให้ดูครับนี่หัวหัวน็อตเดิมนะครับเดิมๆนี่แบบนี้นะครับเดิมๆไม่แกะไม่ไขนะครับแล้วก็ยกดูตรงนี้นะครับนี่ตัว อาร์ ดับเบิลยู นะครับ อ่านี่ครับอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ นี่อยู่เดิมๆแบบนี้นะครับสภาพสวยกิ๊บนะครับคานหน้าเป็นยังไงนะครับดูเลยนะครับนี่คานหน้า คานหน้าเดิมนะครับ คานหน้าเดิมนะครับมีริ้วรอยการใช้งานปกตินะครับ ฝาหม้อนงหม้อน้ำตัวโตโยต้าอยู่ครบนะครับสภาพเดิมสมบูรณ์นะครับ ของเหลวเดี๋ยวเช็คให้นะครับเดี๋ยวเช็คให้นะครับน่าจะดำแล้วนะนี่เดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่นะดำแล้วนะครับ ของเหลวเดี๋ยวจัดการให้นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับจะดูแลให้เช็คให้ทุกอย่างนะครับ แผ่นเพจนะครับอยู่ครบนะครับแผ่นเพจอยู่ครบนะ นี่ครับเก้าห้าเจ็ดสี่นะครับตรงกับในเล่มตรงกับตัวเอกสารนะครับต้องตรงกันทั้งหมดเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ต้องตรงนะครับสายคงสายกาวสายไฟซีต่างๆสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมเลยนะครับรถต้องเดิมต้องดีแบบนี้นะครับหัวนน็อตเดิมนะครับสภาพเดิมนะครับนะได้ไปบอกเลยคุ้มๆนะครับคุ้มๆเลยนะครับ ดูนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับตาโตโยต้าต้องอยู่แบบนี้นะครับไฟหน้าก็เดิมคานหน้าก็เดิมนะครับรถคันนี้นะครับสภาพเดิมนะครับยังไม่ได้ล้างไม่สปาใครสนใจนะครับ Toyota Revo ปี สิบแปด คันนี้ทักมาได้โทรมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับกระบะสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับรถนะครับบอกเลยว่าเดิมนะเครื่องเดินอย่างเงี้ยปกตินะครับรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับใครได้คันนี้ทักมาได้โทรมาได้นะครับยังโสดยังว่างนะครับรถเพิ่งเข้านะครับเดี๋ยวจะถ่ายวันหลังจะถ่ายตัว after ให้ดูนะครับคันนี้นะครับทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านนะครับผ่อน แปดถึงเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ รถคันนี้เป็นรถที่สวยน่าใช้ช่วงล่างดีนะครับเครื่อง สองจุดสี่ ปี สิบแปด โฉมหน้าโฉมไม่ได้เชนหน้าล็อกโคใครได้ทักมาโทรมาวันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ